สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆผู้ติดตามช่องทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึง อี พี ที่ห้า ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายกันแล้วในวิดีโอชุดลุยฝนลาว สองพันยี่สิบสาม ใน อี พี นี้ผมก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆอีกแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ในเมืองยมราช แขวงคำม่วน สปป.ลาว ซึ่งสถานที่นี้หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักกันนะครับ ก็เนี่ยครับ อย่างที่เห็นกันนี้เลย ณ จุดนี้มีทั้งสายน้ำ แล้วก็ขุนเขาอันตรการตามากๆ ดังนั้นผมขออนุญาตเรียกจุดนี้ว่า ขุนเขาและสายน้ำแห่งเมืองยมราชก็แล้วกันครับ วิวของที่นี่ทำให้เราใช้คำว่าสวยงามสิ้นเปลืองมากๆ แล้วพวกเราก็ได้รูปถ่ายสวยๆกันมาเยอะมากด้วยเช่นกันครับ ถือว่าคุ้มเลยจริงๆนะครับ ที่ได้มาชมความสวยงามอะไรแบบนี้ บริเวณจุดนี้จะอยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆของประเทศลาว นั่นก็คือเส้นทางท่าแขกลูปนั่นเองครับ พิกัดคร่าวๆก็จะอยู่ระหว่างเมืองท่าแขกกับที่ราบสูงนากายครับ บางท่านที่เคยมาเที่ยวที่ท่าแขกลูปนี้ ก็อาจจะมีไม่น้อยเลยนะครับ ที่ยังไม่ทราบว่าแค่เลี้ยวรถเข้ามานิดเดียว ก็จะได้พบกับความสวยงามอันเหลือเชื่อนี้ซ่อนอยู่ สำหรับเส้นทางการขับขี่ท่องเที่ยวท่าแขกลูปนั้น ผมจะขอรีวิวสั้นๆในช่วงถัดไป แล้วก็จะขอแนะนำที่พักที่ผมได้มาพักในการมาเที่ยวณจุดนี้ด้วยครับ สวยงามมากจริงๆเลยนะครับ บริเวณขุนเขาและสายน้ำแห่งเมืองยมราชนี้ ยิ่งในช่วงฤดูฝนแบบที่ผมมานั้น ยิ่งสวยงามตระการตาแบบเหลือเชื่อจริงๆครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาเจอกับพี่ชาวเมืองยมราชที่กำลังทำอะไรสักอย่างอยู่ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาสักเล็กน้อยกันก่อนดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
อันนี้เป็นพี่นะครับชาวชาวเมืองยมราช ก็กำลังพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ดักนกแอ่น
นี่นะครับดักนก แถวนี้สวยมากเลยนะพี่ อันนี้เป็นเป็นเป็นผาหิน
ผาหิน
ของเมืองยมราช
แม่นแล้วแม่นแล้ว
นะครับ มันเป็นขุนเขาเลยนะ
ให้เข้า
ขุนเขาแบบกว้างมาก นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยรู้กันใช่ไหม
มีอยู่มีแต่บ่หลายปานใด
เหรอ
อ่า
นี่มันสวยนะเนาะ แล้วข้างในนั้นมันเป็นอุโมงค์ส่งน้ำเหรอครับ
อุโมงค์อยู่ตรงนี้อุโมงค์ของน้ำตรงนี้ลงไปข้างล่าง
อ๋อ สุดเลยใช่ป่ะ
อ่าเราขี่เลาะเรียบลง
ครับ
มีอุโมงค์ส่งน้ำ
เขาส่งน้ำไปไหนพี่
ลงลงเซเลย
เซบังไฟ
เสียงไฟเลย
อ๋อ ขุดใช่ไหม เจาะ เจาะภูเขาไปเลยใช่ไหม
เจาะเจาะลอดเลยลอดภูเขาตรงนี้ไปเลย
อืม
เจาะลอดภูเขา
แล้วเพื่อส่งน้ำ แล้วน้ำก็มาจากเขื่อนน้ำเทินสอง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อ๋อ สุดยอดเลยนะ ที่แถวนี้ แล้วส่วนใหญ่คนเขามาเที่ยวกันไหมครับ เมืองยมราชนี่หรือว่ามันเป็นผ่าน
ไปเที่ยวมีบนเที่ยวอยู่อยู่มันมีบทกายครัวมาเนี่ยกายข้ามน้ำเนี่ย
อะไรอะไรนะ
มี
เรียกว่าอะไรนะ
เขาเอิ้นว่ามันผ่าอย่างว่าเอิ้น
มันมีผากระต่ายตรงนี้
เขาเอิ้น เออเออผ่าตรงนี้เออ
ใช่ไหมผากระต่ายอืม
เออ ผ่าตรงนี้
ครับ
ทุไลเขาไม่ได้มาทางนี้เขามีแต่เข้าหัน
อ๋อ สวยมาก แล้วเป็นเมืองที่จะไปเวียดนาม
แม่นแหละเรื่องที่ไปเวียดนาม
อืม เป็นด่านเลยใช่ไหม เป็นด่านสามารถเข้าออกได้
แม่นแหละแม่นแหละ
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากพี่
ครับครับ
นี่ดักนก การจับนกแอ่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีพื้นบ้านของพี่น้องชาวลาวนะครับ แต่ก็น่าเสียดายว่าตอนที่ผมรอถ่ายวิธีการดักจับนกแอ่นอยู่นั้น เจ้านกแอ่นไม่บินลงมาที่กับดักสักที ผมก็เลยไม่ได้ภาพวิธีการดักจับนกแอ่นมาฝากกันเลยครับ นอกจากบริเวณขุนเขาและสายน้ำแห่งนี้ ที่เมืองยมราชก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว ที่ชื่อว่าผากระต่ายครับ ที่ตั้งก็อยู่บริเวณไม่ไกลจากปากทางเข้าจุดนี้เท่าไหร่นะครับ หากใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเดินขึ้นไปชมความงามกันได้ครับ ความสวยงามของบริเวณนี้ก็ไม่หมดไม่สิ้นกันไปสักทีนะครับ เรียกว่าสวยกันทุกจุดตลอดเส้นทางกันเลยก็ว่าได้ครับ ถือว่าเป็นเรื่องน่าอิจฉาชาวเมืองยมราชนี้มากจริงๆเลยนะครับ ที่ได้ใช้ชีวิตกันท่ามกลางความสวยงามแบบนี้ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าต่อไปจุดนี้จะได้รับการพัฒนาให้เป็น NEW_Landmark สำคัญ ที่นักท่องเที่ยวได้แวะเข้ามาชมความงามกันครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูอุโมงค์น้ำด้านในกันต่อเลยนะครับว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร แล้วมันจะทะลุไปที่ไหนเมืองอะไร ติดตามหาคำตอบกันครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
สัมภาษณ์ อ่าลง YouTube นะ
<laughs>
อันนี้ก็คือเป็น อุโมงค์น้ำ นี่ด้านนี้นะครับเป็นอุโมงค์น้ำที่
อ่า
ด้านนู้นเลย เดี๋ยว
เป็นอุโมงค์น้ำ ไหลพ้นแหละความ ลอดพื้นผา
ลอดพื้นผาก็คือใต้ใต้ภูเขา
ว่าซั่นซะ
อ่าใช่
เออใต้ภูเขานะ
ใต้ภูเขา
เออ
ก็คือเป็นเมืองเป็นเมืองอะไรครับที่ที่ทะลุไปเนี่ย
มหาไซ
มหาชัย
เจ้า
อ๋อ ใช้เวลาทำนานไหมตรงนี้
ฮะ
ใช้เวลาเจาะนานไหมครับ
โอ้นานไหนเป็นเดือนเดือนกว่าหมื้อไหน
อ่ายาวมากเนาะ
อ่ายาวมากเลย
อืม
อืม
ก็เป็นน้ำมาจากที่ไหนครับ อันนี้
เธอเอ่อน้ำเอ่อเทิน
เทิร์นสอง
เจ้าเจ้า
อ๋อ เทิร์นสอง แล้วเทิร์นหนึ่งอยู่ไหน
เทินหนึ่งบ่
อ่า
จะกระเด้อเทินหนึ่งพุ่นแล้ววะ
เทิร์นหนึ่งคืออีกที่หนึ่งเลย ไอ้นู่นป่ะไอ้ตรงไหนวะไอ้ ปากกระดิ่งอะไรนะป่ะ
แม่นแหละเออแม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละเทินหนึ่งปากกระดิ่ง
ใช่ป่ะอ๋อ สวยเนาะ
โดยโดย ช่วยช่วย
อืม เดี๋ยวนักท่องเที่ยวคงมากันเยอะแหละ อืม
อ่า
นอกจากจะมีวิวที่สวยงามแล้ว ก็ยังมีประโยชน์อย่างมากในเรื่องการชลประทานด้วยครับ บริเวณนี้ถือว่าเป็นช่วงปลายปลายสายน้ำที่มาจากการปล่อยน้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าจากเขื่อนน้ำเทินสอง ซึ่งอยู่ตอนเหนือของจุดนี้ไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนั่นเองครับ ในส่วนของกระแสไฟฟ้าจากเขื่อนน้ำเทินสอง ส่วนใหญ่ก็จะถูกส่งไปขายที่ประเทศไทยของเรานั่นเองครับ ถือว่าได้ทั้งประโยชน์และได้ทั้งความสวยงามมากๆเลยนะครับ หากท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาที่เมืองยมราชนี้ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมความงามกันนะครับ จุดนี้จะอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะขอแนะนำกันต่อเลยในช่วงถัดไป รวมไปถึงการรีวิวสั้นๆ ของเส้นทางการขับขี่ท่องเที่ยวที่ชื่อว่าท่าแขกลูปนี้ด้วยเลยทีเดียวครับ ท่าแขกลูปเป็นเส้นทางการขับขี่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับ เส้นทางนี้จะวิ่งกันเป็นวงรอบ จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดจะอยู่ที่เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดนครพนมของไทยเรานี้เองครับ เราสามารถข้ามแดนโดยผ่านด่านที่นครพนมได้เลย ต้องขอบอกเลยนะครับว่าตลอดเส้นทางนี้วิวข้างทางสวยงามมากๆ ส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาสูง แล้วก็เป็นภูเขาหินปูนด้วยครับ ในส่วนพื้นถนนก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ไม่มีอุปสรรคเรื่องพื้นถนนเท่าไหร่นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวในเส้นทางท่าแขกลูปนี้ก็มีมากมายเลยนะครับ อาทิเช่น ท่าฝรั่ง เขื่อนน้ำเทินสอง เรือไม้ใหญ่เมืองนากาย สะพานท่าลั่ง ป่าน้ำท่วม โขดหินแกะสลัก อนุสาวรีย์หลักซาว ถ้ำกองลอ และอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ The Rock Viewpoint ซึ่งจุดนี้เราได้ทำการรีวิวไว้แล้วใน อี พี ที่ผ่านมา สามารถกลับไปรับชมกันได้นะครับ จุดท่องเที่ยวที่สำคัญของท่าแขกลูปก็จะมีประมาณนี้ หากผมพลาดจุดไหนไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมก็จะขอแนะนำพิกัด NEW_Landmark แห่งใหม่ในเส้นทางนี้กันเลย จุดนี้ผมเรียกว่าขุนเขาและสายน้ำแห่งเมืองยมราช ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่เมืองยมราชไม่ไกลจากเมืองท่าแขกและตัวเมืองนากายครับ ใกล้ๆกับจุดนี้ก็ยังมีที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าผากระต่าย ซึ่งก็อยู่บริเวณก่อนทางเข้าเล็กน้อยเท่านั้นเอง เยื้องๆกับผากระต่ายก็จะเป็นคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วก็ที่พัก มีชื่อว่า View Turn Guest House ซึ่งผมก็พักค้างแรมกันที่นี่ครับ ราคาที่พักก็ไม่ได้แพงอะไรเลย ประมาณคืนละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ แถมยังรับโอนเป็นเงินบาทผ่านธนาคารของไทยได้อีกด้วยนะครับ หากผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาถ่ายรูปกับความสวยงามของธรรมชาติที่ตะกรานตากันนะครับ และแน่นอนเหมือนเดิมครับ พิกัดของจุดต่างๆที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น ผมก็ได้ทำการใส่ไว้ในรายละเอียดวิดีโอด้านล่างเรียบร้อยแล้ว สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วก็มาร์คพิกัดใน Google Map กันได้เลยครับ เอาละครับ ช่วงท้ายของ อี พี นี้ผมก็จะมีคลิปเส้นทางสวยๆของท่าแขกลูปมาฝากกันเล็กน้อย ไปรับชมกันเลยครับผม ถือว่าเป็นเส้นทางที่ขี่สนุก วิวสวย แล้วก็เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆเลยนะครับ หากมีโอกาสได้มาเที่ยวเส้นทางนี้ ก็อย่าลืมแวะเข้าไปชมความสวยงามของแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่ผมเรียกว่าขุนเขาและสายน้ำแห่งเมืองยมราชกันด้วยนะครับ ท้ายนี้ผมขออนุญาตฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำวิดีโอแบบนี้กันต่อไปอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวใหม่ๆ ที่พวกเราอยากจะบอกว่าไปเจอนี่กันเหอะ ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ